ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มแล้วนะครับ เพิ่งเสร็จงานนะครับ เพิ่งเข้าด้ามเสร็จ หลายเล่มเลยครับ ก็ช้าหน่อย ถ้าวันนี้เข้าด้ามเสร็จ พรุ่งนี้ผมก็จะเจียด้ามตัวนี้กับตัวนี้ แต่งด้ามแล้วก็เก็บงานทั้งหมดนะครับ เก็บให้ละเอียดนะครับ นี่ก็เพิ่งเสร็จ งานยังหยาบอยู่นะครับ ก็เก็บละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ ใครจองไว้คิวกลางเดือนก็เตรียมส่งที่อยู่ไว้เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ส่งนะพี่ๆ ใครจะจองชุดสิ้นเดือนก็เข้าไปดูรูปได้เลยนะครับพี่ เข้าไปที่โปรไฟล์ของผมได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ดูอยู่ที่ช่องแดงก็พิมพ์ว่าสนใจก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรเอาลิงก์ไลน์อะไรไว้ให้นะครับ โอเค สวัสดีครับ ค่อยเจอกันนะครับพรุ่งนี้